โลกโซเชียลเนี่ยมันขยายเร็ว มันขยายเร็ว ยิ่งยิ่งเราหยิบอันดีๆออกไป อันดีๆออกไปอะมันมันจะเกิดการขยายผล เราจะเป็นที่รู้จักเพราะว่า
แต่ว่าขอชื่นชมใน best practice ค่ะ เพราะว่าอันนี้ก็คือเป็นจุดเด่นเลย เพราะว่าอย่างเช่นของคุณครูอังคณากับคุณครูเกียรติศักดิ์เขาก็จะมี best practice ของเขาก็ตอบได้ว่า best practice ที่ อันนี้คืออะไรสามารถไปขยายผลได้ค่ะ ค่ะค่ะไปด้านครู teacher ก็
ในส่วนของด้านที่หนึ่งนะคะ จากที่ดูเหมือนที่ ครูวิภาพรได้บอกไปนะคะว่าการเพิ่มของ จำนวนผู้จบการลงทะเบียนอยากให้รวมเป็นของตำบลค่ะ จะได้รู้แล้วก็ตอบเป็นร้อยละเหมือนที่ครูวิภาพรบอกขอบคุณค่ะ
ก็ดีขึ้นจากที่ผ่านๆมาเนาะก็อาจจะเป็นท่านหัวหน้ากสมตำบลอาจจะได้ไปเป็นกรรมการนะเนาะก็ก็จะรู้ข้อมูลตรงนี้ก็เลยมาปรับที่ดีดีขึ้นมากครับ ก็คือ รางวัลเนี่ยเขาบอกว่าเกณฑ์การให้คะแนนมันต้องถึง รางวัลถ้ามี มีวุฒิบัตรมีโล่มี เกียรติบัตรต่างๆเนี่ยแค่ระดับอำเภอเนี่ยมันได้หนึ่งคะแนนแต่นี้ครูลีบอกว่าไง
มีระดับประเทศด้วยค่ะ
ครบเลยว่าสั่ง
ครบค่ะ
ครบอันนี้ก็ค่อนข้างดูง่ายมากๆนะครับตรงนี้ก็ชื่นชมตรงนี้พอเปิดแฟ้มตรงนี้ดูแล้วก็ไปเปิดสัมพันธ์กับของจริงอ่ะที่ที่เป็นรูปธรรม
ระดับประเทศด้วย
ก็
Best Practice นะคะของอ่าที่พบเจอนะคะก็มีหลักฐานทั้งอ่าของคุณครูนะคะของครูกิติศักดิ์ก็จะเป็นเรื่อง Best Practice เกี่ยวกับอ่าการนำ อ่าแอปพลิเคชัน Guide App เข้ามามาช่วยเหลือติดตามนักศึกษาค่อนข้างสมบูรณ์นะคะอ่าส่วนของครูอังคณาจะเป็น Best Practice เกี่ยวกับภาคีเครือข่าย ตรงนี้เราก็ชัดเจนใช่ไหมคะว่าทางอบตก็ได้ให้ช่วยเหลือการสนับสนุนทางด้านอาคารสถานที่ทุกอย่างค่ะชัดเจนค่ะแล้วก็มีการติดตามช่วยเหลือผู้เรียนข้อมูลจะอยู่ใน Guide App ทั้งหมดซึ่งเราก็ค้นพบหลักฐานในทุกข้อค่ะ
ครับ
ค่ะส่วน YouTube ก็จะมีของครูทุกท่านนะคะก็มีการที่ชัดๆก็คือ สอนด้วยการทำ YouTube เอ่อเรื่องวิชาการใช้พลังงานไฟฟ้าในชีวิตประจำวันสองซึ่งจะมีครูทั้งสามท่านออกมาแชร์ แชร์ความรู้เป็นวิชานี้ด้วยกันค่ะตัวนี้ชื่นชมค่ะ
ครับต่อไป
ค่ะสำหรับด้านที่สี่นะคะ ภาคีเครือข่ายร่วมจัดส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ได้อย่างมีคุณภาพหรือ Good Partnership นะคะ มีทั้งหมด เก้า ตัวชี้วัด โดยภาพรวมแล้วจะครบทุกตัวค่ะ ขาดแค่สองตัว คือแผนนิเทศ กับ เอ็ม โอ ยู ภาคีเครือข่ายระดับต่างๆ ก็ได้แนะนำครูไปแล้วค่ะผอ.ด้านที่สี่ก็มีแค่นี้ค่ะ
อันดับแรกเลยก็คือขอชื่นชมกศนสกรตำบลบ้านตาดนะคะ คือ จัดทำเอกสารหลักฐานได้ครบทุกตัวชี้วัดนะคะ ก็อาจจะสืบเนื่องมาจากที่ ครูก้ามนะคะ เป็นตัวแทนของสกรตำบลเนี่ยไปปรึกษากับส่วนงานนะคะ ว่าจะจัดทำในเรื่องของเล่มหรือเอกสารยังไงนะคะ ตรงนี้ก็ได้ให้คำแนะนำกันไปเบื้องต้นแล้วนะคะ ก็ตรวจดูก็ครบทุกตัวชี้วัดค่ะ ข้อมูลด้านอื่นๆก็ถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ก็
ร่วมส่งเสริมการเรียนรู้ร่วมกับครูอาสาสมัครใช่ไหมเพราะว่าผู้บรรลุหนังสือต้องแจ้งประสานกับครูอาสาเอาไปดิและจะดำเนินการส่งเสริมความรู้ให้ประชากรกลุ่มนี้สามารถ รู้หนังสือได้ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ อย่างนี้นะ
เงินแผน
อ่ะแล้วก็มีการประเมินทุกรอบทุกรอบทุกรอบแล้วก็รายงาน ข้อหนึ่ง สกรตำบลบ้านตาดได้นำแอปพลิเคชันข้อมูล ไอ ที มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนของนักศึกษา วิชานี้เท่านี้คนวิชานี้เท่านี้คนวิชานี้เท่านี้คน ต่อไประดับระดับความสำเร็จนำนักศึกษาที่ได้รับการพัฒนาไปเข้าแข่งขัน ผลการแข่งขัน เห็นไหมมันก็จะเห็นคืออันดับแรกพัฒนาในตำบลคือเราจัดการเรียนการสอนเขาพัฒนาเบิร์สุคนเฮ็ดเป็นเบิร์ดแต่ว่าต่อยอดต่อไปคือนำผู้ที่สุดยอดเขาไปแข่ง แล้วก็ได้รับรางวัลมา มันคือความสำเร็จใช่ไหมมันก็จะเห็นตั้งแต่เราพัฒนาเราก็เห็นความสำเร็จ มันก็จะเห็นต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ สมมติว่าครูก้ามีความรู้ความสามารถด้าน ไอ ซี ที เฮ็ดเอกสารออกมาหุ้ยมีแต่เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงอหย่างก็รู้พอจะไม่จะไม่โอเคนะแม้จะไม่โอเค แต่อันนี้ก็โอเคเราเราเขียนเนื้องานออกมาที่มันมีความโดดเด่นมันสอดคล้องกับความสามารถแล้วก็สอดคล้องกับสิ่งที่เขาทำจริงๆทำจริงๆนะพอก็จะพยายาม ผอก็พยายามดูขณะที่ทำงานไปด้วยผอก็ดูความสามารถของแต่ละคนแต่ละคนไปด้วยว่าเออคนนี้จะหยิบมาช่วยงานอะไรมั่งจะจะหยิบคนนี้มาช่วยอะไร เพราะว่ามันต้องช่วยเพื่อนไม่ใช่ช่วยผอนะแล้วช่วยคือช่วยเพื่อน